เชิญองค์บรมครูมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จเป็นลมปากขอเชิญพญานาคเสด็จเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระกาฬเสด็จเป็นดวงใจเมื่อลูกหลาน
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
บ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับครับวันนี้เราอยู่
ว่าทำไม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ
อาจารย์ต้องมา
ดงอะ
ดงนาคนคร
ลงนะ
ดงนาคนครนะครับเนาะ
ดงนาคนครศาลเก่าปู่เกศแก้ว
ดงนาคนคร ครับวันนี้จะทำพิธีอะไรนะครับผม
อ่าตอนเช้าเราทำพิธีบวงสรวงไปแล้วในการเปิดกิจการ
โอ้
อืม
ตอนนี้ก็คณะญาติธรรมท่านก็มาลงนะ
ครับ ลงนะ
เอ่อณเปิดดวง
อืม
นะเปิดดวง
เอ่อเสริมบุญบารมี
โอ้
เอ่อ
สรรพคุณเป็นจังไดคะอาจารย์นะนี่
ก็ ณนี่ก็เหมือนอ่าถ้าจะพูดทางวิทยาศาสตร์เราก็เหมือนเรา
ค่ะ
อ่ากินยาบำรุง
ยาบำรุงเสริม
เออ
อืม
เสริม
เสริมดวงสิบ่ค่ะอืม
เออเสริมดวงเออเสริมเป็นณเมตตาเออ
บัด เฮาเอาโชคลาภนำได้บ่ค่ะ
ได้เบิดเออณณตัวเดียวมันเป็นณครอบจักรวาล
โอ
ณครอบจักรวาล
ใช่
้ค่ะการงานนำได้บ่ค่ะ
ณ การงานได้
โอ
โอ
ได้เบิ้ดได้คร้อบเบิดณเปิดดวงดีณเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดณเมตตาเปิดมหาบารมี
ดีนะ ค่ะ
ครับ
อืม
เออนี่คือการเปิดเออ
ค่ะ บัดนี้
ณ
อืม
ค่าครูอาจารย์เท่าใดค่ะ
ตัวเดียว ค่าครูนี่แล้วแต่ศรัทธา
อ
อ่าศรัทืธาที่อยากจะร่วมสร้างตอนนี้อาจารย์จะสร้างองค์ดำ
ม ค่ะ
โอ
องค์ดำให้ญ่ห้าเศียร
ครับ
องค์ดำนี่เป็นปู่ปู่พญานาคบ่จ้า
เป็นพญานาคขาบพญานาค้
โอ สาธุขนคิงลุกเนาะค่ะ
จะสร้าง ก็รวบรวมปัจจัยคณะญาติศรัทธาที่มาทำแล้วก็เก็บเล็กจิบน้อยคนละ
อืม
ร้อยสองร้อยซื้อปูนซื้อเหล็ก
อ
ซื้อทราย
ื
โอ้
ม
ใน
อาจารย์
ครับผม
การ
จะจะสร้างองค์ปู่พญานาค
ใช่
คือมื้อนี้ก็สิมาเขาเรียกว่าเสริมดวงเปิดดวงค่ะ
เสริมดวงเปิดดวงเปิดบารมี
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
ใช่
ค่ะเสริมการงานการเงินแบบเสริมทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
การ การที่เราทำเนี่ยก็คือทำด้วยความศรัทธา
ค่ะ
คือเสริมขวัญและกำลังใจเมื่อเรามีศรัทธาเรามีพึ่งครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็มีบรมครูครูบาอาจารย์องค์ธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะ
ที่จะลงมาปฏิประสาทครอบครอบให้เราเป็นมหามงคลเป็นเสน่ห์เป็นเมตตา
อ๋อ
เป็น มหานิยมต่างๆในที่เราที่จะไปใช้
ค่ะ คนเห็นก็เอ็นดูจั่งซี้ก็ได้
แมน
อ๋อ
นั่นนะ
แต่ว่าอั่น เน้นโชคลาภกับการงานได้บ่ค่ะอาจารย์ <chuckles> เหรอ
อืมอยู่ที่จิตเฮาอยู่ที่จิตเฮาใช่
ให้เราตั้งไว้บ่จ้าโอ
แม่นตั้งจิตไว้อ่าว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่า
้ ค่ะ
อาจารย์ก็จะเชิญองค์บรมครูมาครอบให้เออ
อื ม ค่ะ
เออมาครูมาครูเฮาสิเอาด้านใดเอาด้านธุรกิจการงานบ่ค้าขายการร้องการรำการฟ้อน
อืม
นี่เฮาก็ตั้งจิต
เรา เราเอาหลายหลายอย่างได้บ่ค่ะ
ได้มันก็ลงเบิดล่ะเออลงเบิดในเพราะว่า
มันแบบความโลภน่ะค่ะอาจารย์ <chuckles>
อ่าครูแป้งอ่าครูแป้งครูเจิมเนี่ยเพิ่นก็สวดยัดเรียบร้อยแล้วเออมันก็ครบอ่าร้อยแปดอย่าง
อ๋อค่ะ โอ้ แป้ง แป้งเจิมนี่ก็
แม่น
มีหวานร้อยแปด
มียาร้อยแปดมีน้ำมันหวานน้ำมันเก่ากินอ่าน้ำมันหวานลบมองคนก็ลบนั่นชีวิตก็ตกต่ำชีวิตก็ลบอ่า
อ๋อ อ
อืม
เมื่อเรามีพลังบวกมีขวัญและกำลังใจน้อมถึงครูบาอาจารย์องค์ธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาครอบทำอะไรเราก็มีขวัญและกำลังใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวสิ่งที่เป็นบวกมันก็จะบวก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 เพิ่มเออทำอันใดมันก็เจริญขึ้นเรื่อยๆง่ายบ่มีอุปสรรคนี่คือ
ืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ความที่เราอยากจะทำเออก็คือกุศลบุญเออนั่นแหละเฮามีกุศลเฮามีอยากที่สิเฮ็ดใจเฮาอยากจะทำ
ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละ ก็คือดีอะนะเออคำว่าอ่าดี
อืมก็คือ เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แสดงมีคนมาเฮ็ดหลาย แล้วก็ผู้สำเร็จก็มีแม่นบ่ค่ะ
เยอะคนสำเร็จเยอะนักร้อง
โอ้ คนสำเร็จเยอะค่ะ
โอ
เออนักร้อง
โอ้ มีนักร้อ้งพร้อมพี่น้อง
แม่นักร้องหมอลำซิ่ง
ค่ะ
อ่าวงดังๆแต่บ่บ่เอ่ยนามเขา
โอ้
โอ
ดอกเออ้
ครับ
อาจารย์บ่ธรรมดาเดะค่ะ
ทุกคนเขาย่อมมีครูบาอาจารย์อ่าเขาย่อมมีครูบา
ค่ะ อืม
แบบ
อาจารย์
ขอแนวทางแม่นๆอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์
แนวทางเนี่ยอาจารย์ไม่ใส่พัด
<laughs>
เออ
อันนี้ก็
อืมให้เราตั้งจิต
ถามให้ละ
ตั้งจิต
ใช่ตั้งจิตอธิษฐานอ่าน้อมอ่า
อธิษฐานเอาเนาะ ครับผมสา
สาธุ
ธุ
อ่ามามาแค่เหยียบเข้ามานั่งตรงนี้ศาลเก่าปู่เกศแก้ว
โอ้ดงนาคนครศาล
อ่า
หน้าผาก
เก่าปู่เกศแก้ว
เออ นะโมตาโมกรุณาพุทธานีทายินดียะยินดีนะโมพุทธายะพุทธปกปิธรรมะปกเปสังฆะทั้งหลายปิโสตนังปิโตอาราวิโกกาลิโกจิตตังจิติโสจิตตังภักขินิเมแบมือมานะนะชาริจิเงินไหลนองทองไหลมานะเปิดโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ พนมมือครับ สาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์บรมครูมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จเป็นลมปากขอเชิญพญานาคเสด็จเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระกาฬเสด็จเป็นดวงใจเมื่อลูกหลานลงณหน้าทองขอให้ประสิทธิแรด้วยนะโมพุทธายะนะเมตตาโมทนาพุทธปานีทายินดียะอินโดนะโมพุทธายะพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ประสิทธิรวยสาธุ
สาธุ
สาธุ
ก็เสร็จพิธี
ประสิทธิรวยนะครับ
คนที่ลงไปก็สำเร็จเยอะก็กลับมาเยอะ
จังซี่เลยอาจารย์
แล้วก็เออลูกค้าแล้วก็ตบตบตบน้ำหนา
หัวเขาบ่
อื
อ๋อ ค่ะจะมีแผ่นทองอยู่กลางฝ่ามือนะ
ม
ใช่
คะ
ก็เหมือนว่าเป็นการเสริมดวงนะครับผม
อันนี้ก็เป็นเครือเขาหลง
อืม
เครือเขาหลงมาจาก
ไม้ใช่ไหมปู่
อ่าฟังลาว
โอ
ที่ครู้บาอาจารย์เพิ่นสืบทอดมาไว้ให้
ครับ
นะเครือเขาหลงอ่าโตใหญ่ เครือใหญ่เพิ่นเอามาไว้เจิม
อืม
นะ นักร้องหลายคน
ครับผม
อ่าที่เขา
สา ธุ
สาธุ
สำเร็จกิจการสำเร็จของเขาเขาก็มา
อื
มา
ม
มากลับมาสร้างซอย
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ต้อมบ่ค่อยออกสื่อ
อืม
<laughs> บ่ค่อยมีคนมาเฮ็ดเขาก็อยู่แบบ
อืม
เงียบๆเอ่ออยู่แบบเงียบๆอยู่
<laughs> ครับ
เอ่อเฮ็ดไปธรรมดาปากต่อปาก แต่ว่างานงานปีนี้ก็ร้อยกว่างาน
อืม ร้อยกว่างานเลยครับอาจารย์
ใช่จนจนถึง อ่าวัน วันที่ วันที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ธันวา
ครับ
เอ่อหนึ่งธันวาแล้วก็ยาวไปถึงสิ้นปี เออนั่นแหละจังจังสิเบิดกะบ่เบิดกะข้ามปีคือเก่ามื้อวานก็รับงาน อ่าจากขอนแก่นวันที่แปด มีนา <laughs> ปีหน้าอีกเออว่าสิรับมาเรื่อยๆเออรับมาเขามาเรื่อยๆนั่นแหละ
ครับ อื ม
คนที่มาเฮ็ดก็ก็สำเร็จสำเร็จอ่าสำเร็จแน่เออธุรกิจการงานดีขึ้นจังซี่นะ
ครับ
เออนั่นน่ะมันก็องค์ประกอบหนึ่งอาจารย์ต้อมจะทำอ่าลงนะอ่าเปิดกิจการบวงสรวงเปิดพระภูมิจังซี่นะ เออแล้วต่อต่อยอดยังไงล่ะเมื่อเฮ็ดเราก็ต่อยอดหนึ่งทานศีลภาวนา อืมให้มีทานอ่ามีศีลประจำใจก็มี
โอ
อืม
เออ้ก็มาให้น้องเบลจัดโต๊ะบวงสรวงให้
สามตัวตรง โอ
สามตัวเลยเหรอครับอาจารย์
้
สามโต๊ะเลย
โอ
เออมาจากเมืองเลย
้
ป๊า
อื
เออ
ด
ม
เราอีกชุดหนึ่งเพิ่นถือรางวัลที่สาม
ครับ
ถือรางวัลที่สามนี่คนบ้านหนองนาลำนี่
อืม
อ่า
ค่ะ
เออเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาแหละ เพิ่นได้รางวัลที่สามเพิ่นก็มาช่วยเฮ็ดเอาน้ำเอาหยังมาให้เทื่อละร้อยแพ็ก
อืม
โอ้ไปจุดธูปอยู่ศาลนี่แหละครับ
โอ้
แม่น
โอ
ผู้ใดรางวัล้ที่สามนะเพิ่น
บางเที่ยเพิ่นก็ไป
อืม
ฝันเห็น
ครับ
ฝันเห็นว่าปู่ผ้าขาวเนี่ยปู่ใหญ่เนี่ยเออ
ครับผม
บรมครูครูบาอาจารย์หลวงปู่เกศแก้วเนี่ย
ครับ
เออ เพิ่นก็ไป เออ ไปเข้าฝันก็บอกว่า อ่า ซื้อตัวนี้เด้อตรงตรงจั่งซี้นะ
อื
เออ ก็กลับมา
ม
เออ ก็มาฟ้อนมารำมาถวายเพิ่น
ครับผม
จ้างหนังฉาย อยู่นี่ก็มีรับหนัง เออ ฉายหนัง เออ ฉายหนังแก้บน
ครับ
อาจารย์เฮ็ดหนังกลางแปลงนำ
อืม
คนคนไป
ฉายหนังแก้บน
ว่าอยู่เห็นอันลงสายหนังอยู่
เออ <laughs> อาจารย์เฮ็ดเองเลยจดลิขสิทธิ์เฮ็ด อั่น ลิขสิทธิ์อิหยังถูกต้องเบิดเลย
อื
เออ
ครับผม
อ่า
ม
เลขทูปไม่ใช่
ลง
ลงนะหน้าทองนี่เนาะเจิมนะ
ลงนะนะครับ อ่า
คือมาขอตั้งจิตอยู่อันนาคนครอาจารย์ต้อมนะจ๊ะมาเสริมโชคลาภเนาะค่ะมือนี้การงานแล้วก็เรื่องแนวทางโชคลาภ
ครับ โอ้ครับ
โดยตรง เอาง่ายๆว่าขอตำลาวมื้ออื่นวันศุกร์
อ่า
ขอให้แตกสามตัวถ้าแตกลูกหลานก็สิว่าร่ำถวายปู่แล้วก็ถวายรวมสร้างเนาะ
ครับ
เพิ่นสิสร้างปู่องค์ดำ
อื
ค่ะ
ม
เบิกทรัพย์ก็เลยมาเสี่ยงทายจุดเลขธูปก่อนที่แรกนะบาดเบิกทรัพย์เลยหลับตาลงกำลังสิขอจั่งซี้ล่ะเลขร้อยแหม
ครับ อืม
ชัดสัดคือเลขหกร้อยมามาตัวที่สองเป็นเลขเก้าตัวที่สามเป็นเลขห้าแหมเป็นเลขลอยเด้เด้
อืม
เอฟ ซี มื้อนี้ก็ขอให้เป็นตำลาวเด้อปู่เด้อสาธุเหยียบไว้มันหมานเด้อปู่เด้อให้มันถือเด้อปู่นี่ล่ะนี่ล่ะปู่เราสีมาละตัวนี้เด้อปู่เด้อให้มันแตกตัวนี้เด้อนี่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 เด้อปู่ลาวก็ตำลาวมื้ออื่นสองทุ่มครึ่งฟังโขงเด้อปู่เด้อเลขเมืองลาวเด้อปู่ลาวพัฒนาเด้อปู่เด้อให้มันแตกสามตัวเด้อปู่คันแตกสามตัวลูกสิว่าร่ำถวายแล้วก็มารวมสร้างทำบุญนำเด้ออ้าวบาดนี้มาแต่ขึ้นกล้องคนโทษแล้วเด้เนี่ย
อืมเอา
นี่เด้อค่ะ
ส้มตำส้มตำนะครับปล่อยเลยเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
แม่น ปล่อยเลยวันนี้มาแบบ วันนี้ตั้งใจมาถ่ายคลิปอาจารย์ต้อม และทีนี้มามาตรงศาลปู่
อ่า อืม
รับตาลูกเลขร้อยแม่พี่น้อง
อืม
ได้ว่าจังหวะว่ามาขอตำลาว
ครับ
เลขร้อยค่ะ พี่น้องเลขร้อย ลูกหลานขอโชคขอลาภขอรหัสทรัพย์ไปเฮ็ดไปสร้างนำในเด้อค่ะ
โอ้เลขลอยนะครับ
เลขร้อย
อันนี้หน้าปู่
เลขหกเลขเก้าเลขห้า
ผ้าขาว
แต่ว่าเลขธูปนะจุดได้เจ็ดแปดสี่เนาะอันนี้เป็นเลขธูปอันนี้เป็นเลขลอย
อืม
เน้นไปหกเก้าแล้วก็หกศูนย์ซ้ำนี่แหละค่ะตำลาววันที่สี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดคือวันศุกร์นะคะ วันศุกร์วันศุกร์แล้วมื้ออื่นเฮามาย้ำกันอีกเที่ยนึงเนาะ
ครับผม
เอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งก่อนมื้อแลงว่าสิฝันดีบ่เนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับเอาขอบคุณเบิกทรัพย์ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม
ถ่ายรูปให้แน่อันสิถ่ายลงให้เอฟ ซี เบิ่งบัดนี้